Let's go! Let's go! Thailand.
Ladies and gentlemen, in our co-ed Premier Division, that was Team Thailand.
เราอยู่ตรงนี้เราภูมิใจของเรา เรารู้ว่าเราเป็นยังไงดีที่สุดแล้วตบมือกับตัวเอง
Their whole routine was creative, but you know what really stood out about Team Thailand was just the electricity they had, the enthusiasm they had. Every single person in that stand from all the other countries and especially from the United States just wanted to hop on board and cheer with them.
สนุกที่สุด แต่ก็ยังเป็นเด็กอยู่ spoil นิดนึง อาจจะไปปาร์ตี้ดื่มเหล้าตอนยุคนู้นอ่ะโหยปิด6โมงเช้าอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงาน8โมงเช้าก็ปาร์ตี้จนคลับปิดแล้วก็ไปทำงาน คือปาร์ตี้เนี่ยก็มีดื่มเหล้าปาร์ตี้ก็มีเล่นยา
เขาไม่เชื่อบอกวันนี้อย่าเที่ยวนะ เคไม่เที่ยวแต่พอเอาจริงเดี๋ยวมีคนไปเจอที่นั่นที่นี่จะมาบอกละ ถึงขนาดแบบบางทีตื่นเช้ามาทำงานไม่ไหวต้องยกกองถ่ายก็มีเกือบโดนไล่ออกเพราะเคสอะค่ะ
เมื่อก่อนเราอาจจะคิดไม่ดีต่อตัวเองโอ้ไปเที่ยวไปเล่นยาไปทานเหล้าดีกว่าอะไรเงี้ยจะได้ลืมมันไป ไม่ใช่ว่าไม่ผอมก็เป็นคนผอม ไม่ใช่ว่าไม่สวย ก็มีสิ่งที่ดีๆ เยอะแยะไปหมด แต่ว่า บางทีมันจะรู้สึกว่า เราไม่ดีพอ หรือเราไม่ผอมพอหรือ ไม่เก่งพอ เพราะ ในวงการไหนก็มีการแข่งขันใช่ไหมการเปรียบเทียบกับคนอื่น
น้องสาวเริ่มเย็บตั้งแต่อายุ14เย็บจากมาเนี่ยแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะเย็บพึกชุดนักเรียน อย่างมากก็วันนึงไม่เกิน500ใช่ไหม เมื่อก่อนในบ้านน้องสาวจะจนมากเลย ไม่มีข้าวจะกินอ่ะ พ่อแม่จะย้ายไปบ่อยมากน้องสาวก็เลยไม่ค่อยได้เรียน ถ้าเราไม่ได้ทำเชียร์ลีดเดอร์เราก็เหมือนคนธรรมดาที่เดินไป ไม่มีคนรู้จัก ก็ภูมิใจอ่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่ได้มาเหยียบถึงทางนี้ ถ้าเราไม่ทำเชียร์ลีดเดอร์เราก็คงจะไม่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ <laughs> คงจะไม่มีรถขี่ เหมือนว่าเราก็ยิ่งใหญ่อ่ะ <laughs> เราทำได้อ่ะ เราแบบเราตัวแค่นิดเดียว แต่เราทำได้ถึงขนาดนี้ เพราะว่าชุดเชียร์ลีดเดอร์นี่แหละ
เป็นคนที่ รวดเร็วตรงไปตรงมาแล้วก็ค่อนข้างแรงอ่ะ เพราะรู้ว่าพูดแรงก็จะได้อะไร ถ้านุ่มนวลอ้อมๆรู้สึก ไม่สะใจ พี่ว่าพี่เป็นคนเก่งชอบคิดน่ะ แล้ว ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าฉลาดหรือเปล่านะ <laughs>